งจากปีที่แล้วนะคะก่อนหน้านี้ ช่วงปลายปีนะคะเอกก็จะมีบทความคอนเทนต์ต่างๆนะคะให้แฟนเพจเนี่ยได้กดติดตามได้อ่านแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่จะก้าวผ่านวิกฤตต่างๆไปด้วยกันนะคะแต่ว่า ปีนี้นะคะเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างจริงจังนะคะเอก็อยากจะสร้างเพจนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้รับความรู้ได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็นำข้อคิดนำวิธีการต่างๆนะคะไปปรับใช้ในชีวิตนะคะทำให้ เราได้รู้ว่า จุดยืนของเราเนี่ยมันมันอยู่ตรงไหนแล้วเราเนี่ยสามารถที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันก้าวหน้าแล้วก็ผ่านอะไรที่มันเลวร้ายในชีวิตเรื่องแย่ๆในชีวิตวิกฤตต่างๆที่เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเราผ่านอะไรกันมามากมายนะคะเพราะว่า มันทำให้ทั้งบางคนก็ตกงานเนาะบางคนก็ต้องล้มเลิกกิจการไปบางคนก็ต้องเปลี่ยนสถานะจากผู้ประกอบการไปเป็นอา อาจจะไปทำเกษตรหรือว่าไปทำในลักษณะของการรับจ้างหรือการส่งของต่างๆนะคะคือ วิกฤตเนี่ยมันทำให้เราได้ตื่นรู้นะคะมันทำให้เราได้ เปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ทำให้เราใช้ชีวิตให้มันมีสติแล้วก็ควรจะวางแผนชีวิต ได้แล้วสักทีนะคะคือก่อนหน้านี้มันไม่มีวิกฤตเนี่ยคะเราก็ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายนะคะทุกคนก็มีงานทำนะคะมีเงินใช้นะคะแล้วก็สามารถที่จะ เก็บหอมรอมริบได้ตามปกติตามสถานการณ์ที่มี อยู่ทั่วๆไปนะคะซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าตื่นรู้ แล้วก็ รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่มันเป็นแบบธรรมดาธรรมดานะคะแต่พอมันเกิดวิกฤตขึ้นมาแล้วเนี่ยทุกคนก็จะทราบดีเลยว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วคือเราต้องทำอะไรที่มันมันมากกว่าสิ่งที่เราเคยทำแบบธรรมดาปกติทั่วๆไปและการวางแผนชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะคือก่อนหน้านี้ เอเชื่อเลยว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้วางแผนชีวิตไม่ได้คิดคำนวณเลยว่าเรามีรายได้เท่านี้เราจะแบ่งไปทำอะไรความสามารถเรามีเท่าไหนเราจะต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้มันบรรลุเป้าหมายในชีวิตให้มันเร็วขึ้น ส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตแบบชิลๆเพราะคิดว่าก็ก็ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้นะคะเริ่มต้นกันใหม่ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนสถานะเป็นอะไรไม่ว่าเราจะยังมีงานอยู่แต่ว่ายังไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไม่เป็นไรค่ะปีเก่าผ่านไปแล้วลืมไปให้หมดแล้วก็ทิ้งไปให้หมดเลยสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมานะคะเราเริ่มต้นใหม่วันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะคะวันนี้ที่เอทำคลิปก็คือวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเรามาเริ่มต้นกันใหม่เลยนะคะว่าปีนี้เราดูซิว่าเราทำอะไรได้บ้างเราจะค้าขายไหมขายอะไรดีที่เราถนัดที่เรารู้สึกว่า ทำแล้วเนี่ยคือมันสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของคนณปัจจุบันเนี่ยได้ อย่างเช่นบางคนก็มาขายข้าวนะคะ ขายข้าวแกง ขายก๋วยเตี๋ยว ขายลูกชิ้น ขายโจ๊ก ขายอะไรต่างๆนานาที่ที่ที่เราสามารถที่จะเริ่มได้นะคะ คือเรา เริ่มได้เร็ว เริ่มได้ก่อน เริ่มได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ เพราะว่า อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ว่าโควิดมันผ่านไปแล้ว เราก็ มี เศรษฐกิจที่มันดีขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วอยู่ๆมันก็มีโควิดรอบสอง ซึ่งคนก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะมีรอบสองและมันรวดเร็วและรุนแรงกว่ารอบแรกอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดอะไรได้ เราเริ่มอะไรได้ก่อน เราเริ่มทำลุยลงมือเลยนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะ เราทำไปสักระยะหนึ่งแล้วเราจะรู้ว่าเราจะปรับเปลี่ยน วิธีการทำธุรกิจ วิธีการทำงาน แล้วก็มีอะไรใหม่ๆที่ที่เราจะต้องทำได้บ้างนะคะ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็คือเป็นคลิปแรกที่เอทำมา เอก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเริ่มคิดเริ่มทำในสิ่งที่เราทำได้ณวันนี้นะคะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยก็ เริ่มมาทำออนไลน์นะคะ ขายของผ่านออนไลน์ ขายเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า หรือแม้แต่เป็นพวกอาหารต่างๆ อาหารคลีน อาหารสุขภาพ หรือว่าคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว คนที่มีความรู้ความสามารถในด้านการสอน การทำอาหาร การสอนในเรื่องออกแบบตกแต่งภายใน หรือว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การวาดรูป การร้องเพลง การเต้น คือไม่ว่าจะ เป็นอะไร คือถ้าเรามีทักษะอยู่แล้ว มีความรู้อยู่แล้ว ไม่ต้องเยอะนะคะ คีย์มันก็คือว่าคุณแค่เริ่มทำ เริ่มสร้าง อาจจะทำจากออนไลน์ง่ายๆ โดยที่ทุกคนมี Facebook อยู่แล้ว อาจจะเริ่มที่ Facebook ก่อนนะคะ Facebook ส่วนตัวนี่แหละ หรือว่าถ้าคนที่ เปิดเพจเป็นก็อาจจะมีเพจ แล้วก็เริ่มที่จะมาโปรโมตตัวเองออกมาสร้างตัวตนนะคะ ก็คือบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยได้รับทราบว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรให้คนที่ไม่รู้ กลายเป็นรู้มากขึ้นแค่นั้นเอง คุณไม่ต้องแบบรอให้โอ้ยฉันต้องเป็นศาสตราจารย์ก่อน ฉันต้องจบด็อกเตอร์ก่อน ฉันต้องมีใบประกาศนียบัตร ฉันต้องได้เงินร้อยล้านก่อน แล้วค่อยออกมาสอนคนอื่น ไม่ใช่ ไม่จำเป็นเลยนะคะ คีย์หลักก็คือว่า คุณเอาความรู้ความสามารถของคุณที่มีอยู่นั้น เอามาสอนให้คนที่ไม่รู้ เป็นคนที่รู้ และให้คนที่รู้รู้มากขึ้น แล้วเขาสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาได้ คือคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไป เขาเรียกอะไรอ่ะ คุณก็ไม่จำเป็นต้อง ไปเก็บตังค์เขาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคือในช่วงเริ่มต้น ในช่วงเริ่มสร้างตัวตน เราก็ต้องทำอะไรที่จากจิตใจ ที่มีความจริงใจจริงๆ ก็คือว่าเป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้ที่แท้จริง อยากจะให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะให้เขา ช่วยเหลือตัวเองได้มีรายได้ หรือว่าคนที่อยากฟิตหุ่นก็คือจากคนที่รูปร่างใหญ่ๆเป็นรูปร่างสวยงามคือคือทำอะไรที่มันช่วยเหลือคนอื่นก่อนแล้วส่วนตัวรายได้อาชีพอะไรต่างๆเดี๋ยวมันจะตามมาเองแต่คือขอให้เริ่มไงคะคือเริ่มก่อนเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแบบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้เท่าที่เอเคยเกิดมาเลยนะคะคือรู้สึกว่า มันเปลี่ยนแปลงแบบจากยุคที่ ที่ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่ว่าการทำออฟไลน์มาเป็นออนไลน์แต่การทำออนไลน์เนี่ยมันทำยังไงที่มันจะประสบความสำเร็จยั่งยืนแล้วก็มีแบบแผนมีระบบนะคะซึ่ง ตัวนี้เนี่ยมันก็ต้องสร้างสร้างจากความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นอันดับแรกนะคะก่อนที่เราจะ ทำอะไรลงไปเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเรายังกลัวเรายังไม่กล้าเรายังไม่เชื่อมั่นในตัวเองเรายังไม่มีความ ที่จะมา อธิบายหรือ มีความจริงใจที่อยากจะให้คนอื่นเนี่ยเขามีความเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จได้ยากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กดติดตามเพจ เอ ไว้แล้วกันนะคะว่าเอจะมีเทคนิควิธีการต่างๆที่จะมาช่วยให้ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่อยากจะออกมาสร้างตัวตนบนออนไลน์เนี่ยคือทำยังไงแล้วก็อันดับแรกเลยนะคะก็คือต้องเตรียมสภาพจิตใจนะคะเตรียมสภาพจิตใจลึกๆของเราก่อนว่าเราต้องมีความเชื่อเพื่อที่จะทำให้เรากล้าที่จะออกมาทำสิ่งใหม่ๆในโลกยุคใหม่ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเอจะทยอยออกมาให้ความรู้เรื่อยๆนะคะสำหรับปีนี้เอลุยเต็มที่นะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการใช้ชีวิตในในยุคของการเปลี่ยนแปลงนะคะและขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ